ระวังจะไปเหยียบ
จะหล่นออกข้างนอกก็แตก
โอ้เก็บมาตรงนี้
หล่นออกข้างนอกก็แตกนี่ไง
แตกว่ะ
อืมถ้าหล่นออกข้างนอกก็แตก
สนามพื้นใหญ่มาปูเลย
มันมันเน่าก็มีนะเนี่ย มันเป็นแผลเป็นรู
แผลจะไปเอาทำไมล่ะ เอาที่มันไม่เป็นแผลสิฉันเก็บนะไม่มีแผล
ใส่ไปแล้วเดี๋ยวไปเลือกออก
จะเลือกทำไมก็เก็บ
ไม่ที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 ่เป็นแผลเก็บตรงนี้ก็ยังที่เป็น
มันช้ำอ่ะ
อืม
ลืมกระเป๋ามา
ใส่กระเป๋ากลับบ้านนะ
กระเป๋ายังกระติกอยู่ข้างในกระเป๋าเลย
นั่นมันกระติกไปทำอะไรยิงเหรอ
เนาะก็แก๊สก็แก๊สอยู่ข้างบนนี่เลย
ใช่คนมาปักเบ็ดหรือเปล่า
ฮะก็คนคนที่มาปักเบ็ดนั่นแหละ ปักเบ็ดแล้วก็มือว่างก็เอาไปด้วย
อะไร
เพราะมีพวกมาปักเบ็ดใช่ไหม
อืม
ที่กูเดินผ่านไปพูดพอดีค่ะตะพิษ
นู่นนะหัวรัดเลยนะ
เก็บลูกว่า ลูกว่า ลูกว่าแม่ว่า
อืม
ลูกว่าแม่ด่า
ลูกว่าแม่ด่า ลูกว่าแม่บ่นแม่ด่า
เนี่ยดูดิ มันมาเก็บจนจนปลูกกับปลูกขนาดนี้เลยนะเนี่ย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 
ดูที่มันดก ดกลงน้ำไปนู่น
มันหนีไง มันหลบ
มันหลบคน
มันไม่หลบหรอก มันไปตามวิถีชีวิตมันต้องยื่นออกไป
ปีที่แล้วเยอะมาก
อืม
เดินเดินแถวนี้ไม่ได้เลย
มาจับฝั่งนี้ดิ
เลื่อนเข้าไปข้างในอีกหน่อยได้ไหมนู้นนะกิ่งนู้นนะกิ่งห้อยมาทางนู้น
เลื่อนผ้าดูดิ
แต่ว่ามันมีตอไม้อยู่ มันมีตออยู่นู้นนะไปยันต้นไม้นู้นนะได้มาแล้วโน่นกิ่งนู้นนะ
อ้าลูกลูกมันจะออกข้างนอกกันนะ
นู้นไปทางนู้นลัดคอมตอไปนู้นน่ะ
ไม่นะจะเอาตรงนี้
ตรงนี้มันลูกเล็ก ๆ แล้วเนี่ยโอ้แล้วนะมันแตก
มันร่วงลงเมื่อกี้นะ
มันแตก
ร่วง เอาก็จะใครจะเอาก่อน
เอาเก็บไปเอาเทใส่นู่นเลยไหนไอ้นั่นได้แล้วเดี๋ยวเราเราเลื่อนมันจะได้ไม่ร่วงอืมมาเที่ยวกระมังดิ
มันจะรีบเททำไมวะอืมให้มันล้นผ้านู่นนะเขาเท เก็บ
จะกว้างออกมาเยอะ
อืมใครเหยียบว่าแบนเต็ดเลยลูก
มันจะกว้างจะแค่ไหนกว้างได้ป่ะ
กิ๊บมันยังดีอยู่นะเลือกเอากิ๊บมา
ซิปมันดีเดี๋ยวก็เก็บซิป
อืมโอ้โห ได้ไม่เปื่อยเลยนี่
โหเป็นสิบปีแล้ว
จะเก็บเอาไว้ทำอะไรอีกอะ
ที่จริงพอมันเป็นผืนผ้าคลุมดีนะ แต่ไม่รู้ใครมาตัดของรัดขาดออกไป อืมจะคุมไม่ถึงไหนก็คุมถึงแค่คันนี้แหละ
ไม่คว่ำล่ะ
ไม่ต้องความหรอกหงายงั้น
ทางนี้มันได้ไม่เปื้อน มันเปื้อนแถบทางโน้นแล้วอ่ะ
ก็แม่จะให้มันเปื้อนดินทำไม เออดีไป
โอ้โหเข้าที่มันเลย ไปกันใหญ่เลย
เออไปแล้วพอละ
รัดออกมาเนี่ย
อืมอ่ะเออ
โอ้โหยังก็เป็นถุงตรงนั้น
ถุงนั่นแหละไม่เป็นไร เป็นถุงนั่นแหละดี
ก็ฉีกลงมาดิ ฉีกลงมารัดฉีกฉีกเนี่ยฉีกตรงคาดที่นะฉีกนะฉีกลงมาไม่ให้
นะมันฉีกไม่ถูกนั่นน่ะมันไม่ได้ฉีก
ไม่คือจะเก็บของมันอยู่ตรงนี้
เอามีดมาตัด
ตะเข็บ
ผม
มันฉีกผ้า
ผมว่าจะฉีกหลบตอนนี้นะ
อืม
อืม
ตอคำตอ
ไม่เหยียบลงละต้นไม้นั่นนะต้นหญ้า
เหยียบลงแล้ว
ไม่เอาไอ้เอามีดไปฟันออกลงละมีดก็เอามาไม่ใช่เหรอ เออ
ให้มันออกไป มันก็เป็นถุงมันอยู่ดีมันมีรอยถุงของมันอยู่ข้างนู้นเออผ้าต่อ เนี่ยนะไม่ต้องออกไปไกลนะแค่นี้โอเค.